สวัสดีค่ะ ไหนลูกไหนไหนดูสิ มีเสื้อข้างในไหม
ไม่มีเสีย
มีดอกไม้ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อไม่มีเลยเหรอลูก
ไม่มี
อ๋อ มีเสื้อข้างในอยู่ ป้าเสื้อข้างในคือสวยแท้ ไหนหอมก่อน เออทำอะไรน่ะ
เออใส่มา ไปเอามาอีกลูก
ป้าดาเอากระทะกระเทินเอามาหมดเลย
กระทะกระเทอะออกมาหมดเลยเนาะ
ใส่เลยค่ะ อุ้ยแอนร้อนหัวทำไงแอนร้อนหัว แอนร้อนหัว <laughs> เดี๋ยว มันไม่ใช่เนี่ย หาหมวกไหมหาหมวกไหม หาหมวกให้แอนไหมล่ะ แอนร้อนหัวน่ะ มิน
สองกะละมังไหมเฮ้ย
ล้างน่ะ เออสองกระมังกัน ไม่ได้ล้างอาบน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว มัน ทำผิดระบบแล้วเนี่ย
มันผิดระบบแล้วป่ะ
พี่ตัวไล่อยู่ทางพี่
มันผิดระบบแล้วเนาะ
เอาตัวนี้นี่เอาแล้วก็ไล่น้ำสองอันนี้น้ำหนึ่งเอา อันนี้น้ำสองเออแอร์แล้วมานี้
อันนี้มันแตกปุ๊บมันไม่ได้
คอย แต่
เออยังไง มันได้อยู่มันโอ่งนี่ละโอ่งนี่ก็แตก
เอออย่าวางอย่างนั้นลูกกระเด็น
จัดการ
กระเด็นใส่ป้าแอนนะ
โอ้โหเราได้ด้ามสวยมาแล้ว
มาลูกมามาอย่ามาลูกมินจ๋า
เอานี่ จ้า แนวไซ
เอ้
อ้าว
อะไรคะ
พี่มาล้างมาล้างพี่มาพี่พี่พี่มาพี่มาน้ำประดาพี่
ไปน้ำนู้นไปน้ำนู้น
ไม่ตังคือ
จับสายยางจับสายยาง
ไปน้ำนู้นไปน้ำนู้น
จับสายยางเอา
มาจับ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  ให้ย่าถือตะกร้า ไม่ได้อันตั้งเท่าไหร่
นี่เดนเอา
อ้าวล้างนี่ล้างแฟบก่อนนี่
ประดาล้าง
ล้างแฟบก่อนเด้อนั่นน่ะ มันเปื้อน
โอ้ยมีน้อยเปียกไหมคะ ไม่เปียกแล้วเหรอคะ
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวย่าปิดปิดปิดย่าปิดเดี๋ยวมันเตะมันเล่นมันนี่
น้ำปิดแล้ว
โอ้โห FC เอ้ย
อ่ะน้ำหมด
งานเข้าเลยครับพี่น้อง
อ้าวทำไมน้ำมันปิดแล้ว
น้ำมันทำไมมันหมดล่ะ
โอ้โห
น้ำทำไมมันไม่ออก
โอ้ยยังไม่เสร็จเลยน้ำหมดซะแล้ว
น้ำทำไมหมดไวจังเลยล่ะมินเอาเก็บถ้วยมาใส่นี่เลยเก็บถ้วยมาใส่นี่เลย เก็บถ้วยมาใส่เลย เก็บถ้วยมาใส่ช่วยประดาเร็วมาอันนี้เอาไว้ก่อนสายยาง สายยางเก็บก่อนเก็บก่อนสายยางเก็บก่อน
อาทิตย์ละอันอาทิตย์ละอัน ล้างก่อนล้างก่อน คนเป็นอย่างคือเก่งเนาะ ค่อยๆวางค่ะเดี๋ยวแตก นะคะ เอ้ยคือขยันแท้ มินน้อยทำไมขยันแท้ จะได้อาบน้ำใหม่ไหมนี่ เสื้อสวยเปียกหมดแล้ว ล้างเสื้อสวยเปียกหมดแล้วค่ะ สงสัยจะต้องได้คนจะต้องได้ลงไปล้างแน่ๆเลย
อย่าทางนี้สกปรกอ่ะทางนี้สกปรก
นี่ลูกนี่ เอานี่เอานี่ เออเอาทางนี้เอาทางนี้เอาทางนี้ พอแล้วเหรอคะ มีน้ำถ้วยน้อยๆเด้ออย่าไปทางนั้นลูกอย่าไปจุ่ม น้ำพริกน้ำเกลือ น้ำพริกน้ำเกลือเสีย
เอามาเอามาพี่มินเอามาพี่มาพี่ เอามาให้ย่ามาเร็ว เอามาให้ย่าให้ย่ามาเร็ว
น้ำจะหมดแล้วนี่น้ำจะหมดแล้วนี่ เดี๋ยวเราไปแย่ไข่มดแดงกันไหม ไปไหม น้อย ไปหามะม่วงกันไหม โทรศัพท์มาแล้วเนี่ย
มันแม่นเลย มันค่อยบอกโอ้ จ้า
อ่ะสับกระเบือ เน้น
ไม่ค่อยเพิ่งแซ่ตอนเข้าไป
ตำมะฮุง สับกระเบือไปสับมะฮุงไว้
เจ้าเอามาแล้วมันที่ไหน อันค่อยเพิ่งแซ่ มาผ้าพันนึ่งเลยเมื่อเช้านี่นะ ฮะ ท่านอยู่ละมาท่านอยู่ดอกท่านอยู่ดอกข้าวไหม้ลุงเอ้ยสักน้อยค่อยกันนึง
จับมันลงเออจับมันลง
มีล้างมือนิดนึงลูก มีล้างมือนิดนึงแล้วเดี๋ยวมือป้าแอนจะแสบแล้ว
มาเอาข้าวควายมันแห้งไวมากข้าวควายนะ มันอันนั้นมันเป็นข้าว
โอ้
อีเต้มันอ่อนไว
อ่า
นี่ข้าวแสข้าวค่อย
เอาลงนี่ลูกเอาลงนี่
เปียกแท้ๆเปียก
สำหรับคลิปนี้ก็
พระเสเขา
แท้ๆ
ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
คอยคอยสีพระเสเขาจะ
สวัสดีค่ะ
บักปุก
เอาใส่นั่นเอาใส่นะมันเปียกเอาใส่นี่เออเอาใส่นี่
เอาใส่นี่ใส่นี่นี่ใส่ของเขานี่
ลายละเด้ข้าวใหม่อยู่ข้าวคอยนี่ก็ดี
เออ
ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่
ในแล้วเบิ่งคนหนึ่งก่อน นึ่งข้าวกันดู
โอ้ยอย่าเห็ดจังซาน ว่าบุญกับเจ้าซะเหลือเกิน
หมดแล้วค่ะน้ำหมดค่ะ ผู้ล้างไม่ให้ น้ำหมดแล้วมันทำไมมันหมดไวจังเลย ฮะ
เปียกแล้วมีนเปียกแล้วมีนจะได้อาบน้ำแล้ว
มินจะได้อาบน้ำมือนี่ละ
มีนจะได้อาบน้ำแล้ว
มือนี่ละ
เดี๋ยวดูพูดอันป้าเอาน้ำก่อน เอาไหมก่อน
มือนี่มือนี่ละที่ได้อาบน้ำนะ
ปัก
คนนี้ยังมาขยันแท้อย่าลูกใส่เข่ง ใส่เข่งเลยนี่
โอ้ยอย่าเฮ็ดเบิ้งกูบ่เล่นน้ำ บ่เล่นน้ำมินแล้ว
เออวันนี้มินทำไมไม่ไปโรงเรียน
นึ่งข้าวก่อนนะ
ฮะ
FC
วันนี้วันอะไรคะทำไมไม่ไปโรงเรียนคะ ฮะ
ปลา
อย่าเฮ็ด
กระเด้งข้าวหมู
เขาคอยบอก
เออ กระเด้งข้าวหมูลืมข้าวเลย
ช่วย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 หน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ในอยืนมาตัวเอา
เออก็หักแหกให้
อ๋อมันหักแค่ บ่
น้ำเข
นาฬิกาคอยเลย
ค่อยจุ่มเหิงโพด
นี่อันนะสิได้หกอันกระตะอีบอก
ไม่ออกสิ ให้ออกอันนั้น โดนอะไร
เราใหม่ไม่ไหนบอกเอ้ย พยายามมาขึ้นไหนอยู่ มันเป็นข้าวใหม่อยู่ท่าน ลืมตอนเอาไปเพนลืมมาไว้เฉย นี่จะ ก็ได้เราคู่กับอันนั้นนะมีคู่ก็ทิม
อะไรเอ่ย
ทั้ง
เออมันแบบลองเบิ่งดู
แค่เราไปลองเบิ่งคู่ลองเบิ่งคู่ก็มันก็คืนคือเก่าแล้วไม่ได้ตายนะ
มันเราลองเบิ่งอยู่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ โอ้ผู้ช่วยคนใหม่ มาพี่เม่นเม่นเม่นมานึ่งข้าวพี่เฮ้ามา
นึ่งข้าวกับยากไปเนี่ย
มานึ่งข้าวพี่เร็วเร็วเร็ว มานึ่งข้าวกันขึ้นมาพี่เร็วมามามา
คนอะไร ฮะ ขยันแท้ คนอะไรขยันแท้ ขยันแต่น้อยแท้ คนอีหยังมาเป็นตาสั่งกระดอ ฮะตัวน้อยๆนี่ ตุ๊กตาหรือตุ๊กตุน หรือว่าอะไร หุ่นยนต์ หุ่นขี้ผึ้ง
ขอน้ำหน่อยค่ะ
จะทำอะไรคะ
ก็ได้เอาไปเพื่อหมาเพื่อไก่เพื่อนั้นเจ้าจะได้ เอาอันนี้นะ เอามันไปเพื่อแมวเพื่อหมาจะได้ เอาไม่เป็นจะกินแล้วเหนียวเป็นเหนียว
มันเหนียวไปแล้วเลยบ่
เป็นลูกฮะ
มันเหนียวเบิดเลยบ่
เหนียวก็เลยนะนี่ผสมกับอาหารนี่
เออ
ค่อยละนึ่งแล้วค่อยละยัดใส่ถุงแล้วใส่ถุงข้าว ยัดใส่ถุงแล้วก็ให้เพิ่นใส่จานก็ใส่ถุงด้วย
อืม
ของเพิ่น
ย่าเราบอกหน้าล่าง
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ว่างเลยไฟน้ำแน่
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ